พระปิดตาหลวงปู่นาค วัดห้วยจระเข้จังหวัดนครปฐม ถือเป็นหนึ่งในสุดยอดพระปิดตา ที่ได้รับความนิยม และเป็นที่แสวงหาอย่างสูง ด้วยพุทธคุณที่เลื่องลือด้าน เมตตามหานิยม โชคลาภแคล้วคลาด และความเข้มขลังตามตำราโบราณ และมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และพุทธศิลป์อย่างยิ่ง พระครูทักษิณานุกิจ หลวงปู่นาค ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาส วัดห้วยจระเข้ราวปีพุทธศักราช 2420 ถึง 2453 และเป็นพระเกศอาจารย์ ผู้ทรงวิทยาคมในยุคเก่า ของจังหวัดนครปฐม ท่านเป็นผู้ที่ได้รับมอบหมาย จากพระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ให้เป็นผู้ดำเนินการ ควบคุมการสร้างพระพุทธรูปปางมารวิชัย ถวายพระปฐมเจดีย์ ซึ่งต่อมาพระพุทธรูปองค์นี้ ได้รับพระราชทานนามว่า พระร่วงโรจนฤทธิ์ศรีอินทราธราทิตธรรมโมภาสมหามุนี แสดงให้เห็นถึงความสามารถและบารมีของท่าน หลวงปู่นาคท่านได้สร้างวัตถุมงคล ไว้หลายชนิดแต่ที่โด่งดังที่สุดคือ พระปิดตา ซึ่งท่านได้สร้างขึ้นด้วยเนื้อหามงคล ที่แตกต่างกันไป โดยเน้นการสร้าง ตามตำราโบราณอันศักดิ์สิทธิ์ เอกลักษณ์ของพระปิดตา พิมพ์หูกระต่ายเนื้อเมฆพัด 1. ลักษณะพิมพ์ทรง หูกระต่าย พระปิดตาของหลวงปู่นาคมีหลายพิมพ์ แต่พิมพ์ หูกระต่าย เป็นพิมพ์ที่ได้รับความนิยมสูง มีเอกลักษณ์ที่สังเกตได้ชัดเจนคือ ส่วนของพระกันหู ที่ชูขึ้นเล็กน้อยทั้งสองข้าง ดูคล้ายหูของกระต่ายเมื่อมองจากด้านหน้าทำให้เป็นที่มาของชื่อพิมพ์ มีมือที่ปิดตาเพียงหนึ่งคู่ และปิดทวารอีกหนึ่งคู่ ซึ่งถือเป็นจุดเด่นสำคัญอีกประการหนึ่ง องค์พระมีความหนาและอุบอิ่ม แสดงถึงความแข็งแกร่ง และเข้มขลังตามแบบฉบับ พระเนื้อโลหะหล่อโบราณ 2. เนื้อเมฆพัด เป็นโลหะธาตุกายสิทธิ์ที่เกิดจากการเล่นแร่แปรธาตุ ตามตำราโบราณเชื่อกันว่ามีคุณวิเศษในตัว เป็นการผสมผสานของโลหะหลายชนิด เช่นเหล็กทองแดงดีบุก สังกะสีและปรอท รวมถึงแร่ธาตุและว่านยาที่มีฤทธิ์ เนื้อเมฆพัดที่ดีจะมีสีดำเข้ม จนเกือบดำสนิท มีประกายวาวคล้ายสีปีกแมลงทับเมื่อถูกแสง โดยเฉพาะบริเวณที่ถูกสัมผัสหรือขัดถู องค์ที่ผ่านการใช้จะมีความมันวาว และมีคราบผิวโลหะสีขาว หรือสีเทาอ่อนๆเกาะตามซอก ร่องรอยการหล่อ เนื้อพระปิดตาพิมพ์นี้มักมี ร่องรอยของฟองอากาศ รูพรุนหรือร่องรอยจากการเทโลหะ อยู่บ้างตามพื้นผิวและด้านหลัง ซึ่งเป็นลักษณะธรรมชาติ ของการหล่อแบบโบราณ ที่ใช้วิธีเทดินไทยหรือเทช่อ ซึ่งจะเห็นลักษณะของผิว ที่ขรุขระและมีรูพรุนเล็กน้อยชัดเจน การพิจารณาพระปิดตาหลวงปู่นาค พิมพ์หูกระต่ายเนื้อเมฆพัด ควรพิจารณาจากหลายองค์ประกอบ ดังนี้ พิมพ์ทรง ต้องถูกพิมพ์ถูกสัดส่วนตามแบบมาตรฐาน ของพิมพ์หูกระต่าย โดยเน้นที่ลักษณะของพระกันที่ชูขึ้น และลักษณะของมือที่ปิดตา เนื้อหาความเป็นเนื้อเมฆพัดแท้ จะต้องมีสีดำอมน้ำเงินเข้ม หรือดำมันวาวคล้ายปีกแมลงทับเมื่อถูกแสง ลักษณะผิวจะต้องมีความตึง และอาจมีร่องรอยของสนิมโลหะ ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ร่องรอยการตัด บริเวณใต้ฐานหรือขอบข้าง อาจมีร่องรอยการตัดจากก้านชนวน หรือร่องรอยตะไบแต่ง ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะ ของการหล่อพระแบบโบราณ ความเก่าและคราบ จะต้องมีความเก่า ตามอายุการสร้างกว่า100 ปี ผิวจะไม่เรียบเนียนเหมือนการหล่อสมัยใหม่ อาจมีรอยสึกจากการสัมผัสหรือการใช้บูชา พุทธคุณพระปิดตาหลวงปู่นาคเด่นในด้าน เมตตามหานิยม ทำให้ผู้คนรักใคร่เอ็นดูโชคลาภ ค้าขายดีและแคล้วคลาดปลอดภัย จากพยันตรายต่างๆ สะสมให้มี ความสุขสนุกกับการแขวนบูชาครับ พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง